ถือเยอะถือต่อ เดี๋ยว
เดียว
สี่ ว่า ไป โอ้ ว่า เสียง สามเดียว น้ำ แก สี่ ชื่อเต็ก ชื่อเต็ก ชื่อเต็กจริง ชื่อเต็กซิง ชื่อเต็กซิง ซิมยี่ซิมยี่ เหนียงเหนียง เต็กซิมเหนียง คุย คุย คุยไทย คุย ชื่อ เกียง ไทยเกียง
ใส่ได้
เต็ง เต็งเสา หู หูเสียง เต๋า เต๋า เต๋า
นี่
เต๋าจือ
ที่
จือเกียง
ทุกอย่าง
หุย
คล้ายๆ
หุยหุยหุยซิม หุยซิม ชื่อ หุย ชื่อเอส ชื่อเสียง
ไหว้ผมด้วย
สี่
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกให้สั่ง
สี่
เดี๋ยวเผามันกลับด้วยเปียกชุ่มเลย
เกียง เกียง
ต้มก็ได้เผาไว้ไหล
สี่
บอก เตะเผาชุ่มเลยเมื่อกี้เลยลงไปเดี๋ยว
สิบ สิบอี อัง อังไฟ ไฟ พอสิ พอไป ไฟ ไฟลัก พอสิ ไฟลักลักเตา เอายัง ไปเลย ไป เจ็ดห้าที่ หนึ่งสอง สาม เสียง เสียง คุยซิงสื่อเสียง คุยเสียง ซิงจีอังไฟ ไฟ หลักเขาเยีย อังอังลัก ลัก ลัก เอา เสียงเสียง เสียงเสียง เสียง เสีย เสียแสง อัง อังกงอังขุนควง เออไปไหว้กัน เออ ชื่อแสง ตั้ง ตั้งร่วง ไป ไปกัก คุยเออ อัง อังทอง อังขุนควง เอา เสีย เสียริม เสียริมชื่อเสียริมชื่อ เสียริม ลุงลุง
พ่อไม่มา
เออลุงเลี้ยว
พ่อ
ลุงเลี้ยว จี จีจี เยี่ยม เสียมพวกเออเสียม จิมเสียม คนอ่า โตโตโต ทุ่งชุง วกไอ้ทุ่งกลาง กลางจับ ไอ้ที่ไอ้เป็น ไว้
เดี๋ยว ครับ ขณะนี้องค์เตียก๋วยเล่าโจซือนะครับประทับไม้หลิวกีนะครับ เริ่มพิธีในวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวท่านประธาน นายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยคุณชิมชินวิไลกุลนะครับจะกำลังไปไหว้ พระภูมิเจ้าที่นะครับแล้วก็จะได้ เชิญธงฮวง ออกสู่มณฑลพิธีสุสานนะครับเพื่อ ชี้หลุมระยะชี้หลุมบรรพชนนะครับที่จะนำขึ้นมาประกอบพิธีนะครับแล้วก็ไปพักณสุสานเมตตาธรรมมูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถานนะครับส่วนหนึ่งก็จะมีลูกหลานนำไปบรรจุที่ฮวงจุ้ยโดยสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยนะครับได้จัดทำฮวงจุ้ยให้โดยไม่มีมูลค่านะครับโดยท่านประธานชิมนะครับ ครับ อีกสักครู่นะครับนะครับว่าท่านที่อยู่ใกล้ๆขอเชิญนะครับตอนนี้อีกตามตามบัญชีประมาณแปดสิบหลังจากนั้นเดี๋ยวองค์พระเซียนโจซือจะตรวจพื้นที่นะครับแล้วก็อัญเชิญดวงวิญญาณ บรรพชนที่ อยู่ในบริเวณสุสานพร้อมทั้งอัญเชิญวิญญาณสัมภเวสีเหล่าวิญญาณและญาติทั้งหลายมาร่วมในกุศลนะครับ หลังจากนั้นเราจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมห้าคืนนะครับสวดอภิธรรมห้าคืนเสร็จก็จะมีพิธี โยคะตันตะนะครับแล้วก็ ทิ้งกระจาน เปตพีนะครับแล้วก็จะ ดำเนินการนำอัฐินะครับที่มีลูกหลานทางสมาคมแต้จิ๋วได้จัดการให้จัดหาฮวงจุ้ยจัดหาสุสานให้โดยไม่มีมูลค่านะครับ แล้วก็ ส่วนที่เหลือนะครับในวันที่เจ็ดนะฮะก็จะเชิญ อ่า อัฐ บรรพชนนะครับสู่สุสานเมตตาธรรมเพื่อรองานมหากุศลเก็บศพไร้ญาติครั้งที่สี่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกันนะครับ ยังไงขอเชิญสาธุชนนะครับที่อยู่ใกล้ๆนะครับได้มาร่วม ในวันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายของการเก็บ อัฐ บรรพชนนะครับ ด้านในก็เหมือนเดิมนะครับเจ้าหน้าที่ได้เตรียมแมคโครเพื่อเปิดฝานะครับแล้วก็อัญเชิญอัฐิธาตุขึ้นมาให้สาธุชนได้ร่วมจับเป็นทองก้อนใหญ่นะครับ เป็นมหากุศลครับครับ ในทุกวันท่านประธานท่านนายกก็จะมาเป็นตัวแทนของสาธุชนเปิดหลุมแรกทุกครั้งนะครับ ครับนี้เป็น โรงทานครับของสนับสนุนโดยมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะครับเพียงแตกเสียงตึงเจอมือหนึ่งครับเฮียแดงครับ ครับแม่บ้าครับ ขอบคุณมากครับทุกคนขอบคุณนะครับ ครับครับครับไม่ได้ต้องมากินครับครับ ครับมากนะครับ ครับเดี๋ยวอ่าเซนซือได้ อังโงโทนะครับท่านประธานได้เดินท่านนายกประธานจัดงานได้เดินทางมาเพื่อกราบไหว้ เจ้าที่ห้าทิศเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงโดยเรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้องค์ท่านเตียก๋วยเล่าโจซือประทับไม้หลิวกีนะครับเพื่อชี้แนะในพิธีตอนช่วงเช้านี้นะครับ ท่านที่อยู่ใกล้ๆนะครับยังยังสามารถเดินทางมาได้นะครับ ครับอาหารพร้อมนะครับ ครับเดี๋ยวเซนซือจะไปเชิญถงฮวงนะครับท่านท่านนายกจะไปเชิญถงฮวง อ่าที่สถิตวิญญาณนะครับถงฮวงพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์นะครับ เป็นนำดวงวิญญาณนะครับ อ่าบรรพชนทั้งหลายนะครับสู่มณฑลพิธีนะครับ ครับในการประกอบที่ครั้งนี้นะครับโดยสมาคมแต้จิ๋วนะได้น้อมอัญเชิญองค์ซุยเปียนโจซือ ขอบคุณมากครับครับครับขอบคุณมากครับนี่เฮียมาช่วยทุกวันครับครับ ร่วมศรัทธาครับครับครับได้ช่วยกันนะครับงานก็จะสำเร็จ ลุล่วงนะครับ ครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เราจะเริ่มชี้หลุมแล้วนะครับเดี๋ยวท่านประธานจะ เชิญ เชิญอ่า ธงวิญญาณนะครับ ธงนำวิญญาณโดยมีชื่อพระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์นะครับเพื่อจะโปรดปกแผ่ให้นะ บรรพชนทั้งหลายนะครับได้ มีความสุขในสัมปเดภพนะครับ วันนี้อ่าตามอ่า บัญชีประมาณแปดสิบชุด ชุดนี้ไม่หนีเลยนะครับเนี่ยชุดนี้อาหารมาหน่อยน้อง ชุดพัทยานะพัทยา ครับ ทีมนี้ก็ไม่หนีนะครับเนี่ยครบครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ วันนี้หมดครับเหลือแปดสิบชุดงั้นแปดสิบชุด ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราพอรอสี่โมงสวดอภิธรรมด้วยแล้วค่อยกลับไหนๆก็ส่งท่านแล้วนะครับครับ คืออย่างนี้ตามบัญชีแปดสิบตามบัญชีเดี๋ยวเราเดี๋ยวเซนซือจะตรวจอีกทีครับวันนี้ต้องเก็บให้หมดเลยแล้วก็ปิดปิดแล้วครับ ครับ ครับยังไงอยู่จนพระมาสวดเพราะเราสวดเร็วครับเพราะพื้นที่มันไม่พร้อมสี่โมงสวดพระอภิธรรมครับห้าคืนแล้ววันที่ ครับสี่สี่ห้าโมงประมาณเนี้ยครับครับ ครับครับผมครับแล้วเดี๋ยววันที่ห้าก็มีพิธีใหญ่มาร่วมก็ได้นะครับที่เขา อ่าพระจีนมาประกอบพิธี แล้วเดี๋ยวรอปีหกแปด ไปจัดที่มูลที่สว่าง แต่ปีหน้าที่สว่างพรกุศลครับระยองในเครือสมาคมพุทธมามกะ ไปทำนะครับ ครับครับเชิญเลยครับเหลงครับอ่า ครับเชิญทุกท่านนะครับผู้ใจบุญทุกท่านนะครับลงสนามเลยครับ ลงสนามตามเซ็นซื้อเลยนะครับ วันนี้เปิดหมดเลยนะครับตามบัญชีแปดสิบก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเซ็นซื้อจะตรวจอีกนะครับที่อ่านอกบัญชียังมีมีบ้างครับ เชิญเลยนะครับ ครับ ขอเชิญเลยนะครับท่านที่ยังอยู่ยังพอมาทันนะครับ มาทันนะครับมาท่านที่ไม่สะดวกลงมาข้างล่างก็รอด้านบนนะครับจะมีเจ้าหน้าที่นำอัฐิทองนะครับ ของบรรพชนนะครับไป ให้ท่านได้ทำการ ทำความสะอาดแล้วก็เก็บเข้า ในช่วงเย็นนี้นะครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ขอขอให้ท่านประธานกันนะครับ หลุมนี้เดี๋ยวรอท่านประธานเป็นคนเปิดนะฮะ ครับผมครับท่านนายกสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยครับคุณชิมนะครับเป็นประธานในพิธีจัดงานครั้งนี้ครับ ครับผมครับสิริมงคลนะครับ ครับได้ครับ ขอเชิญทุกท่านเลยครับท่านที่พร้อมแล้วนะครับทำงานได้เลยนะครับท่านที่พร้อมแล้วทำงานได้เลยนะครับ ท่านที่พร้อมท่านทำงานได้เลยนะครับ เชิญเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามัดระวังนะครับ เดี๋ยวเรามัดระวังครับเดี๋ยวเรามัดระวังครับ ครับ ครับเชิญเลยครับเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่นะครับ ครับ
อันนี้ออกก่อนเอาออกก่อน
ครับขอเชิญเลยนะครับ
ออกหมดเลย อันนี้คอย่าง
ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ไม่วางบนนี้นะครับ
นะครับที่เหลืออยู่นะครับประมาณตามบัญชีแปดสิบนะครับเดี๋ยวยังคือจะ ที่นอกบัญชีที่ไม่อยู่ในผังนะครับยังมีอีกบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะทำการมิถิทำการตรวจนะครับแล้วก็ช่วงบ่ายจะทำการเชิญวิญญาณทั้งหมดที่ต้องรออยู่ณที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้องค์ท่านอ่า เจียโกเล่าโจซือนะครับประทับทรงอยู่นะครับ ครับ ครับขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ยังพอมีเวลานะครับ ครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวคณะสงฆ์จะร่วมกันนะครับอ่าร่วมกันนะครับหลายๆคู่นะครับ เชิญเลยนะครับ
อ๋อเดี๋ยวคุยกันนะ
อ๋อ ถือไหมผมไม่ เดี๋ยวคุยได้คุยไปเลย ครับ
เก็บทุกวันเลยอ่ะ
ให้สับๆกันถือ ใครถือเปลี่ยนก่อนแล้วจะตรงไหน พี่ใหญ่ให้เขาถือข้างนอกเดี๋ยวเฮียมาข้างในได้ไม่เป็น ของเขาเดินไม่ค่อยนั่นให้เขาเฮียไม่ต้องไปถ่ายก็ได้เขาเก็บ เขาจะได้เดินสบาย จะดูจะจะได้มันหน้าตัดกัน เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณซื้อเก็บข้างหน้าก่อนตรงนี้ ตอนนี้จะที่มีก็คือตามถุงผ้าที่พาดไว้นะ ดูให้เกิดนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นจะแชร์รอบนะครับ
นี่พี่นี่นี่นี่
ยาก ยาก มันเลือกไม่ได้แล้วครับยากง่ายพี่เดี๋ยวพอทั้งหมดเสร็จแล้ว ต้องมาล้มป้าย พอดีเลยหลังจากนั้นเนี่ยไม่ชัดเจนนี่แล้วที่ที่ไล่ที่ตั้งอยู่ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่มาทำเลยนะ ทางเยอะลงมา ล้มป้ายไม่เป็นไรเขาไปแล้วเขา เดี๋ยวเฮียโตและเฮียเชนรอนะครับ
แดงวอครับ
เรียกว่าเป็นสนามแล้วก็น่าน่าวิ่งเล่น นะไม่เรียกว่าเป็นสนามก็น่าวิ่งเล่นแน่นอน แล้วฝั่งนู้น ก็เปิดช่องเลย รถรถตีอ่ะ ตอนนี้ไปป่ามะพร้าวเนี่ย ป่าเขาเต้น
เหลือ
ไม่ใช่ที่นอนเฝ้ามัน คุณรถนี้ไม่ได้
ใช่ไหม
นี่ตรงนี้ปักปักเสร็จแล้วอ่ะ ปักเลย
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
เปิดหน้าเลย ย้ายหลงอีกอ่ะ
ครับ ครับขอเชิญนะครับ ตอนนี้เทนถือกันตักเตรียมครับ ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปจัดการทำงานให้เรียบร้อยครับ